FREEDOM ZONE สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาเก็บเลเวลกันแล้วนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราไปเปลี่ยนอาชีพผมแนะนำวิธีและแนวทางการเปลี่ยนอาชีพของ สี่อาชีพกันก่อนนะครับก็มีอาชีพพ่อค้ามี Acolyte มีนักเวทนะ mage แล้วก็โจรนะครับวันนี้เราจะมาเก็บเลเวลก็เป็น แนวทางอีก แนวทางหนึ่งนะครับวิธีการที่เราเวลไปพร้อมๆกัน4ตัวนะครับสมมุติเราเล่นคนเดียวอย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่มีเพื่อนไม่ว่างนะครับผมเราก็สามารถเนี่ยครับมาเวลคนเดียวได้เลยสังเกตเลเวลนะครับเนี่ยครับเลเวล13เนาะ เราก็มาตี้กันนะครับดูดนั่งดูด3ตัวนะครับ นะครับผมขอสร้างตี้ก่อนก็แล้วกันนะครับวิธีสร้างตี้ก็นะครับเนี่ยฮะก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ slash นะครับผมแล้วก็เนี่ยครับพิมพ์ตามได้เลยนะครับผม แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ผมขอตั้งชื่อมั่วๆแล้วกันเวลาตั้งชื่อที่มันดีครับมันชอบ ตั้งไม่ได้มันบอกว่ามีชื่อปาร์ตี้นี้แล้วนะครับผมก็ไม่เข้าใจ นะครับนะครับ ก็เราก็ชวนเลยครับเนี่ยครับชวนได้3ตัวของเรานะครับ อ๋อไอ้นั่นจะเดินไปไหนวะน่ะไอ้โจรน่ะ ดูนะครับก็มีตี้เราก็มี4ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มี4ตัวเรียบร้อยละหันหน้าตรงๆหน่อย หันหน้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะเอ้ยตายตายอ่ะสู้ครับสู้ ตรงนี้นะครับ เรากดแชร์ประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับเนาะนะครับเนี่ยทุกตัวก็เลเวลเท่าๆกันหมดครับเลเวล13 14เหมือนกันนะครับ จากตัวนี้อาชีพโจรนะครับเลเวล13เนาะตอนนี้ Acolyte เลเวล14นะครับ แล้วก็พ่อค้าไม่ใช่สิ นักเวทนะครับ Magician นะครับ ก็เลเวล 14 เหมือนกัน แล้วก็อาชีพพ่อค้าก็เลเวล 14 นะครับ ผมจะใช้โจรนะครับ เป็นตัวเก็บเลเวลนะครับผมให้อีก 3 ตัวนี้นะครับผมก็ตัวนี้นะครับวิธีนี้เป็นการที่เราครับเหนื่อยในช่วงแรกแต่ว่าเราสามารถเราได้เล่นพร้อมกัน 4 ตัวเลยนะครับผมเป็นการประหยัด เวลาด้วยนะครับผมอาจจะยากในช่วงแรกแต่ว่าถ้ามาตี monster ที่ถูกต้อง มันก็อัพไวนะผมว่านะครับผม ตัวนี้วัน 2 วันก็ได้แล้วนะครับผมก็เปลี่ยนอาชีพละ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมขอตัวไปซื้อยาเร่งก่อนก็แล้วกันนะครับ ซื้อยาเร่งสีเหลือง โอเคนะครับ Priest ของเรามาละนะครับซับเรียบร้อย AB นะครับ กินยาไวแล้วเราก็ไปลุยกันนะครับ เราก็เก็บเลเวลก็แทงไปเรื่อยๆครับ เราก็ตีเนี่ยครับ map ที่ผมชอบมาก็ตัวนี้ก็เราจะมาตีโมก้าเนาะ เจ้าโมก้านี่ก็ถือว่าเราให้ EXP ที่ดีเลยทีเดียวนะครับผม แต่ว่าเราก็จะหลบไม่ได้ครับก็ปั๊มเลสไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเรา เข้าห้อง training เราไปเอาของมารัเสบียงเราเยอะนะครับ สามารถใช้ได้ เยอะอยู่นะครับเลส700 ขวดตัวนี้ นะครับ ก็เราก็อัพ double ก่อน ตรงนี้ก็แนะนำให้อัพ2ตัวนี้ให้เต็มเลยนะครับ double 10 แล้วก็ ตัวนี้ครับ หลบหลีก10ตอนแรกก็ฆ่าไอ้ มูก้าไปก่อนนะครับ เจ้าตะบองเพชรไปก่อนนะครับ แบบนี้อาจไม่มี rare item ที่ดีนะครับ แต่ว่ามอนมันตายเร็วนะครับ มันง่ายเก็บเวลง่ายพอสมควรนะครับ พอเราอัพ สักเลเวล30 ต้นๆนะครับ เราสามารถย้ายไปที่อโยธยาไปเปลี่ยน job ได้ ไปเก็บ job ครับ เมืองอโยธยาเนี่ยให้ job ดีนะครับ ก็เป็นคลาส2ไวนะครับ การที่เราเปลี่ยนอาชีพเร็วครับทำให้เรา เก็บเลเวลได้ง่ายครับ เราก็เดินตีตะบองเพชรไปก่อนนะครับ เริ่มเก็บขยะเลย เก็บขยะไปขายด้วยนะครับ ก็วิ่งหาครับ จะได้รวดเร็วหน่อยนะครับ แหลกนะครับ มีกระตุกด้วยนะครับ เดี๋ยวตายนะครับ โดนนักเวทยิงไกลนะครับผม ตอนนี้เราก็สู้ไม่ทันนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเก็บเลเวลพร้อมกัน4ตัวนะครับ มันก็ง่ายครับ มันง่าย ง่ายดีนะครับ ผมใช้ตัวเดียวสู้ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราต้องเลือกอาชีพที่มันสามารถสู้ได้นะครับผม ไม่ใช่ว่าเอาพ่อค้าหรือว่าอโคมาสู้นะครับ หรือว่าเอานักเวทมาสู้ตอนแรกนะครับ นักเวทก็จะยังไม่มีเวทถูกไหมนะครับ ก็เรายังใช้นักเวทสู้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าสักเลเวล 30-40 เวทเริ่มแรงครับ อาจจะ สู้ได้ดีกว่าโจรก็ได้นะครับ ใช้นักเวทเก็บเลเวล สลับตัวกันสู้ครับ พูดง่ายๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเปลี่ยนตัวกันสู้ครับ ในการเริ่มต้นเราใช้โจรไง แต่ว่าพอเลเวล 30-40 อย่างเงี้ย นักเวทอาจ จะเหมาะกว่านะครับ รู้สึกว่าจะกระตุกมากเลยนะครับผมตอนนี้ อาจจะแลกมากนะครับ เอาอะไรวะ ตายแล้ว เชี่ยนะครับ โดนไป2ดอกแล้วนะครับ ไอ้ตะบองเพชรนะครับ โดนมันใช้ skill อะไรก็ไม่รู้นะครับผม กำลังสู้อยู่ดีๆนะครับ